ทุกคนเห็นกรอบสี่เหลี่ยมบนหน้าจอตรงนี้ไหมครับ มันคือพื้นที่สำหรับโฆษณา และทุกคนคงเห็นว่ามันไม่มีอะไร มันว่างเปล่า ใช่ครับ ช่องจินวารุไม่มีโฆษณา สามารถติดต่อได้ที่อีเมลด้านล่าง หรือเพจจินวารุโดยตรง รักนะ ราคาไม่แพง
Welcome to my crew จิบรุเคียสวัสดีครับ ผมเจมส์จิมารุนะครับ หลายๆคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมก็มีประเด็นร้อนประเด็นดังมาให้ทุกท่านนั้นได้ฟังกันอีกแล้วครับ กับดราม่าที่เกิดขึ้นกับพี่ Lloyd Style ของเรานั่นเอง โดยดราม่าดังกล่าวนะครับได้มีการกล่าวถึงว่าสรุปแล้วการใช้ barrier กับ heal เนี่ยอะไรดีกว่ากัน โดยวันนี้นะครับผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงบทสรุปกันเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องจินวารุไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะ เมื่อเพื่อนทำครบแล้วนะครับ เราไปฟังกันดีกว่าว่าดราม่าทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากอะไรสำหรับใครนะครับผมที่ไม่รู้ว่า Lloyd Style คือใครนะครับ Lloyd Style นะครับผมเป็นผู้เล่นที่อยู่ในวงการ League of Legends มานานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยเวอร์ชัน พี ซี และเป็นผู้เล่นของไทยที่สามารถไปแตะระดับโลกได้เลยทีเดียว บอกเลยนะครับว่าเป็นผู้เล่น LOL ที่มีพรสวรรค์มาอย่างยาวนาน เพราะว่าก่อน L เนี่ยพี่ลอยของเราเองก็เป็นแชมป์โลกของเกม Get Am ด้วย และเมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไปครับเกม League of Legends เองเนี่ยก็ได้รับความนิยมในระดับหนึ่งอยู่ แต่ว่าในตอนปัจจุบันนี้นะครับเกมที่ถูกปล่อยออกมาล่าสุดนั่นก็คือเกม League of Legends Wild Rift ซึ่งทางพี่ลอยของเรานะครับก็เป็น Content Creator ทำคอนเทนต์ต่างๆ มามากมายไม่ว่าจะเป็นการสอนเล่น การเอาแชมเปี้ยนตัวต่างๆ มาเล่นให้ดูนะครับ หรือว่าจะเป็นการจัด meta ทำคลิปจัดตัวละครว่าตัวไหนน่าเล่น meta เป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ได้รับความนิยมเรื่อยมา จนคลิปวิดีโอล่าสุดครับ ที่มีชื่อคลิปว่า LOL Wild Rift Server ไทย vs จีนทำไมต่างกันขนาดนี้ อัปเดต meta จากจีน สรุป เอ ดี บาเรียดีกว่า ซึ่งหลายคนนะครับผมที่อ่านจากชื่อคลิปเนี่ยก็น่าจะได้กลิ่นแล้วนะครับผมว่ามีดราม่าแน่ๆ และดราม่าก็เกิดขึ้นจริงๆครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Lloyd Style นะครับ และในวันนี้ผมก็หาเรื่องใส่ตัว <laughs>
เปิดหัวมาขนาดนี้ก็ชัดเจนแล้วครับ ว่าพี่ลอยของเรานั้นเตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องมีดราม่าแน่นอน และประเด็นสำคัญของคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดนะครับไม่ได้อยู่ที่การที่เราจะมาเทียบเซิร์ฟเวอร์นั่นนู่นนี่หรอกครับ ประเด็นหลักของเรานะครับมันอยู่ที่ประโยคนี้ครับ
ก็จะเห็นจังหวะ outplay มากมายนะครับ เกิดขึ้นเต็มไปหมดและอีกอย่างหนึ่งที่ผมมาเล่นเซิร์ฟจีน ผมได้เรียนรู้เลยครับว่า เอ ดี ที่เอา barrier มาเนี่ย โหดกว่า เอ ดี ที่เอา heal มาครับ เอ ดี เอา barrier หรือว่า heal ดีกว่ากัน ในไทยนะครับเราจะเห็นประเด็นนี้บ่อยมากเลย เอ ดี ซี เอา heal หรือว่า barrier ดีกว่า เอามาถกเถียงกันบ่อยมากครับ บางคนบอกว่าอันนู้นดีอันนี้ดีส่วนตัวผมก็ค้นพบเมื่อไม่นานมานี้เองในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ผมว่าเอา barrier มาดีกว่าครับ เพราะว่าปัจจุบันไอเทมตัด heal ใน LL Wild Rift เนี่ยมันโหดเหลือเกินครับ late game คือ heal แทบไม่ขึ้นเลย
ซึ่งการที่พี่ลอยออกมาพูดแบบนี้นะครับก็ทำให้หลายคนนั้นมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันและแน่นอนว่าก็ต้องมีการถกเถียงกันในประเด็นนี้อย่างแน่นอนซึ่งประเด็นดังกล่าวนะครับผมก็ถูกลามไปในกลุ่มของ League of Legends Wild Rift ในประเทศไทยซึ่งผมขออนุญาตไม่บอกนะครับว่าเป็นกลุ่มไหนแต่เป็นกลุ่มที่มีคนอยู่เยอะมากๆนะครับน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแล้วในตอนนี้ก็ได้มีคนมาตั้งกระทู้โต้แย้งกันนะครับโดยในกระทู้นั้นได้บอกไว้ว่า Lloyd Style กับ What the Jess ได้บอกว่า เอ ดี ที่เอาบาเรียมาโหดกว่า เอ ดี ที่เอาฮิลมาผมควรเชื่อคนไหนครับเพราะคนในกลุ่มบอกว่าเอาฮิลดีกว่านั่นแหละครับผมก็มีคอมเมนต์มากมายเต็มไปหมดเลยครับผมร่วมร้อยกว่าคอมเมนต์เลยทีเดียวมีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมายเต็มไปหมดเลยครับแต่คอมเมนต์ที่เป็นประเด็นสูงสุดนะครับและทำให้หลายคนนั้นรู้สึกว่าเฮฮาที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือคอมเมนต์นี้ครับคอมเมนต์นี้ได้บอกไว้ว่าแต่ละคนนั้นมีความถนัดไม่เหมือนกันค่ะวัดกันไม่ได้ว่าอันไหนโหดกว่ายูทูบเบอร์ไม่ใช่นักแข่งระดับโลกอย่าไปเชื่อมากค่ะซึ่งในประเด็นนี้นะครับเราสามารถแบ่งออกเป็นได้สองประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยคือตัวของคอมเมนต์นี้นะเขาได้บอกไว้ว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อกับทุกคนก็ได้นะครับผมเรามีสไตล์การเล่นของตัวเองเรามีวิธีการเล่นนั่นนู่นนี่ของตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องไปเชื่อใครขนาดนั้นก็ได้อันไหนที่เราคิดว่าดีกับตัวเราและกับเพื่อนร่วมทีมก็สามารถเล่นได้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อออกมานะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวของ Lloyd Style เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เขาไม่ได้เป็นแชมป์โลกอย่าไปเชื่อมากอะไรแบบนี้นะครับซึ่งในจุดนี้นะครับเราก็สามารถออกมาอธิบายได้ว่าใช่ครับผมตัวของ Lloyd Style เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์จริงถามว่าเป็นแชมป์โลกไหมก็ไม่ได้เป็นแชมป์โลกครับแต่ผลงานล่าสุดที่สร้างชื่อให้กับทีม Wild Rift ในประเทศไทยของเรานะครับนั่นก็คือการแข่งขัน eSport Game League of Legends Wild Rift ในรายการ C Icon Series Summer Super Cup เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับซึ่งเป็นการเจอกันครับระหว่างทีม EVOS ของประเทศไทยเจอกับ One Team ซึ่งในตอนนั้นนะครับรวมถึงปัจจุบันนี้เนี่ยทาง EVOS เนี่ยได้มีโค้ชที่ควบคุมทีมและกำชัยชนะมาให้กับประเทศไทยได้นั่นก็คือ Lloyd Style ของเรานั่นเองซึ่งผลสรุปนะครับทำให้ EVOS เนี่ยชนะไปได้ทั้งหมด สามต่อสอง เกมนะครับคว้าแชมป์ไปกับเงินรางวัลประมาณ สองหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐหรือเกิดว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณเกือบ แปดแสน บาทเลยล่ะครับซึ่งก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ทำให้ทีม EVOS เนี่ยมีคะแนนสูงสุดจนเรียกได้ว่าแทบจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยทีเดียวแต่เหมือนงานนี้เจ้าตัวจะรู้ตัวนะครับว่ามีดราม่าเกิดขึ้นนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาทำมีมล้อตัวเองแล้วนะครับว่ากำลังมีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของบาเรียกับตัวฮิลอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมในดราม่าในกลุ่มเนี่ยแต่ผลปรากฏว่าในขณะที่เกิดดราม่านั้น Lloyd Style นั้นกำลังดูแข่ง World Game League of Legends ในเวอร์ชัน พี ซี อยู่เลยครับและ topic นี้นะครับก็ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายนะครับโดยที่อีกหนึ่งตัวละครสำคัญนะครับที่มาเป็นตัวแปรแล้วก็น่าจะเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดในปัจจุบันนี้นั่นก็คือ What the Jace ครับหนึ่งในผู้เล่นจากทีม Invade Esport ซึ่งเป็นทีมระดับแนวหน้าของประเทศไทยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้และได้ทำการสรุปข้อมูลทั้งหมดไว้อย่างดีมากเลยครับงั้นในครั้งนี้นะครับผมขออนุญาตนำข้อมูลของ What the Jace มาสรุปพร้อมขยายความให้ฟังแล้วกันว่าในมุมมองของ What the Jace เป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวตัว What the Jace นะครับได้ทำการสรุปข้อมูลทั้งหมดไว้เท่าที่จะทำได้เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์แล้วก็เรื่องของสิ่งที่ควรจะนำไปใช้ ให้เราเนี่ยคิดคำนวณแบบไหน ซึ่งนี่นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้เรียนรู้กับเกม League of Legends Wild Rift มากยิ่งขึ้นทำให้เราเนี่ยได้รู้ว่า spell ไหนควรเอาไปอะไรยังไงนั่นเองนะครับ งั้นเรามาสรุปมหากาพย์ของเวอร์ชัน What the Jess กันเลยดีกว่าครับ ข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลจาก patch สองจุดห้า นะครับผมดังนั้นในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของ cooldown อะไรแบบนี้ได้นะครับ ดังนั้นก็ถือว่าฟังว่าเป็นตอน patch สองจุดห้า ในปัจจุบันนี้ก่อนนะ ตัวที่ spell แรกครับ barrier cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิ สร้างโล่กัน damage ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า damage ให้กับตัวเราเอง โดยจะสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สี่ร้อยหกสิบห้า โดยขึ้นอยู่กับเลเวล ข้อดีของ barrier นะครับ ไม่ถูกลดจากอะไรสักอย่าง เช่นการตัด heal ใช้ตอนเลือดเต็มได้ กันการถูก burst ได้ เวลาปะทะหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยก็เก่ง แล้วก็รับโถมได้ดีครับ ส่วนข้อเสียนะครับนั่นก็คือใช้ได้แค่กับตัวเองตัวคนเดียวเท่านั้นนะครับ หาสถานการณ์ในการใช้ให้คุ้มนั้นค่อนข้างยาก ไม่ยืดหยุ่น แพ้ poke หรือการตอด sup จะเล่นยากนะครับ ทางเลือกจะน้อย และเป็นเลือดเทียมชั่วคราวที่จะหายไป ต่อไปนะครับเป็นตัวของ spell heal มี cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิเท่ากันครับ โดยที่ให้เลือดถาวร แปดสิบ หน่วยให้กับ สอง เป้าหมายนะครับ โดยจะให้สูงสุดถึง สามร้อยหกสิบ ตามเลเวลเลย โดยมีข้อดีคือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้ทำการกดใช้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ heal และเพื่อนของเราด้วยนะครับผม สอง คนด้วยกันเลย และที่สำคัญทำให้วิ่งเร็วขึ้นด้วย และทำให้เรานั้นได้เลือดถาวร ยืดหยุ่นนะครับ ใช้ได้ทั้งบุก ใช้ได้ทั้งรับ เวลาเกิดการปะทะแบบ สองต่อสอง เนี่ยจะเก่งมากๆ แล้วก็ทำให้ sup รวมถึงเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายนะครับ เพราะสามารถเปลี่ยน spell ให้เข้ากับรูปเกมได้ ส่วนข้อเสียนะครับก็คือถูกลดประสิทธิภาพ หรือว่า item ประเภทตัด heal โดยทาง What the J นะครับได้ทำการสรุปไว้ว่า barrier เนี่ย เอ ดี ซี ควรเอาไปก็ต่อเมื่อเล่นกับ sup เลี้ยงที่ไม่ต้องแชร์หลอดเลือด เพราะว่า sup เนี่ยจะคอยอยู่ข้างหลัง และ เอ ดี จะเป็นคนที่โดน damage มากกว่า และเมื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี assassin เยอะก็จะทำให้มีโอกาสรอดชีวิตมากกว่านั่นเองครับ ส่วน heal นะครับผมควรจะเอาไปก็ต่อเมื่อเล่นกับ sup ที่เป็นแท้งโดยเฉพาะพวก sup ประเภท all in นะครับ รวมถึงต้องการที่จะเล่น aggressive หรือว่าเล่นแบบเน้นปะทะล้วนๆในเลนนะครับ โดยเฉพาะในเลนเนี่ย เพราะว่า support ของเรานะครับต้องเอา spell ไปสู้กับอีกฝั่ง เช่นการที่ sup เนี่ยจะเอาพวก ignite มาหรือต้องการที่จะสู้เล็กสู้น้อยนะครับตอนต้นเกม อย่างเช่นช่วงเวลาที่เดินไปเติมเพื่อน เวลาสู้กันแบบ สองต่อสอง สามต่อสาม อะไรแบบนี้นะครับจะทำให้อัตราการชนะเนี่ยมีสูงมากกว่า เพราะเราสามารถกด heal ช่วยเหลือเพื่อนได้นั่นเองครับ ทีนี้นะครับผมวัตเดเจก็จะมายกตัวอย่างให้ดูในการแข่งนะครับผมคู่แรกนะครับจะเป็นของ e w o r d Esport เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฝั่งซ้ายนะครับตัวของกาลิโอกับคอกินะครับเป็นคู่ burst เก่งเป็นชุดเอา Ignite มาเสริม damage ที่เหลือนะครับส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นลูลูและไคสะโดยเอา barrier กับ heal มากัน burst ของอีกฝั่งนั่นเองครับตัวอย่างที่สองนะครับผมจะเป็นฝั่งของ เอส บี ที ซี Esport เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมตัวของ Trace จะเป็นตัวต้องการนำช่วงต้นเกม และเป็นตัวที่ damage เยอะสู้เก่งเอา Ignite มาเพื่อเสริมความเก่งครับส่วนฝั่งขวานะครับจะเป็นกาลิโอและไคสะเป็นตัวที่ต่อสู้เก่งมากๆแต่เอา barrier กับ heal มา damage จึงไม่พอ เกมนี้นะครับกาลิโอจึงตายค่อนข้างเยอะ เพราะ sup ที่เอา heal มาเนี่ยจะถูกเล็ง เพราะตายง่ายไม่มี spell หนุน support นั่นเองครับ ทีนี้ในส่วนของข้อเท็จจริงนะครับที่เราต้องรู้ไว้นั่นก็คือ cooldown barrier อันไหนเร็วกว่านะครับที่เป็นประเด็นถกเถียงกันในกลุ่ม บทสรุปแล้วนะครับก็คือใน patch สองจุดสอง บี เนี่ย cooldown ทั้ง barrier แล้วก็ heal เนี่ยถูก nerf ทุกสิ่งทุกอย่างให้เท่ากันแล้วนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินั่นเองนะครับแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับอันนี้พูดถึง patch สองจุดห้า นะแล้วก็เขาบอกว่าไอเทมตัด heal เนี่ยโกงเกินไปหรือเปล่าเพราะสรุปนะครับก็คือไอเทมตัด heal นะครับถูก nerf นะครับเหลือจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน patch สองจุดสี่ นั่นเองครับแล้วก็จะมี topic ยอดฮิตนะครับที่หลายคนนั้นสอบถามกันเข้ามานั่นก็คือ spell heal เนี่ยถ้าเกิดว่าถูกตัด heal ก็คือจบแล้ว ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ถูกสรุปไว้ว่าเหตุผลเดียวกันกับทำไมอีกฝั่งเลือก Ignite หรือไอเทมตัด heal แต่ก็ยังออกดูดเลือดได้นั่นแหละครับ เพราะว่ามันก็ยังมีผลอยู่ดี ซึ่ง trick ในการใช้ heal นะครับ ถ้ารู้ตัวว่ากำลังจะถูก all in ให้กด heal เร็ว ให้กด heal ได้เลยครับ จะทำให้ไม่ถูกหักโบนัสการ heal นั่นเอง และอีก topic หนึ่งครับที่สำคัญมากนั่นก็คือ spell heal ในช่วง late game นั้นไม่มีประโยชน์ ซึ่งตรงนี้นะครับผมวอเตอร์เจได้บอกเลยว่าไม่จริง เพราะทุก spell นั้นมีสเกลในแต่ละเลเวล ยิ่งสเกลเยอะขึ้นก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จึงเป็นข้อสรุปว่า barrier เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งนั้นเก่งกว่าจริง ๆ ยอมรับเลยว่าเก่งกว่าแน่นอน แต่ว่าใน late game นะครับ เอ ดี ที่ไหนมันจะไป หนึ่ง หนึ่ง กัน เพราะ เอ ดี ส่วนใหญ่นะครับก็ต้องอยู่กับเพื่อนอยู่แล้วนะครับ อย่างน้อยก็อยู่กับ support ดังนั้นการกดใช้ heal เนี่ยยังไงก็ได้เต็มประสิทธิภาพอย่างแน่นอนนะครับผลสรุปออกมานะครับวอเตอร์เจได้บอกไว้ว่า barrier หรือว่า heal spell ไหนดีกว่ากัน โดยวอเตอร์เจได้บอกไว้ชัดเจนนะครับว่าดีทั้งคู่ไม่มีอะไรมากกว่านะครับ โดยขึ้นอยู่แล้วแต่กับสถานการณ์ โดยมีปัจจัยหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น team comp matchup หรือว่าอื่นๆอีกมากมาย และที่สำคัญนะครับ เลนล่างไม่ได้มีเพียงแค่ เอ ดี เพราะฉะนั้นจะเอา spell อะไรมาให้คำนึงถึง support ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับจะเอา spell อะไรมาให้คำนึงถึง support ด้วยนะครับซึ่งอธิบายมาตั้งยาวนะครับผมสรุปแล้วว่าจะให้เข้าข้าง heal เหรอครับ ซึ่งวอเตอร์เจนะครับได้ตอบคำถามนี้ว่าผมเนี่ยชอบ heal นะครับแต่ไม่ได้เข้าข้าง เพราะถ้าเกิดว่าเกมไหน barrier ดี ผมก็จะเอา barrier ไป และตัวของวอเตอร์เจนะครับเป็น support aggressive จึงทำให้วอเตอร์เจนะครับชอบ เอ ดี heal มากกว่าเพราะจะได้ใช้ spell สู้ได้นั่นเอง โดยตัวของวอเตอร์เจนะครับที่ได้ทำข้อมูลนี้ออกมาก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนนั้นได้ความรู้ของตัวเกมมากยิ่งขึ้น และเลือก spell ไปให้ถูกสถานการณ์นั่นเองครับผลสรุปสุดท้ายนะครับผมที่ผมสรุปง่ายๆสั้นๆในตอนนี้นะครับนั่นก็คืออยู่ที่ผู้เล่นเลยครับว่าจะหยิบตัวไหนไป เพราะทั้งสองอย่างนี้ก็มีประโยชน์ทั้งคู่ แต่มีประโยชน์แตกต่างกัน ถ้าจะให้สรุปง่ายๆนั่นก็คือ ถ้าชอบ หนึ่ง หนึ่ง support ของเรามี heal ช่วยเราอยู่แล้ว หรือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี assassin เยอะ การเอา barrier มาก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ แต่เกิดว่าใครนะครับผมที่ชอบปะทะ หรือว่า support ของเราเนี่ยเป็นสาย all in เป็นสายแท้งเป็นตัวละครที่ไม่ได้มี heal อะไรนักหนานะครับเราเนี่ยก็สามารถหยิบตัวของ heal มาได้เลย ซึ่งนี่นะครับก็น่าจะเป็นบทสรุปที่ทำให้หลายคนนั้นพอจะเข้าใจมาได้แล้วนะครับและนี่นะครับผมก็เป็นบทสรุปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นนะฮะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับผมจะได้ความรู้เกี่ยวกับตัวเกม League of Legends มากขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึงจินวารุ
ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจจินวารุได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับจินวารุก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มจินวารุครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord จินวารุลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า